อ่าสวัสดีครับนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้าง จากอาทิตย์ที่แล้วที่ครูได้ให้การบ้านไปนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหม ที่มีชื่อว่าการแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา ทำกันได้ไหมเอ่ยนะครับอ่ะวันนี้ครูจะมาเฉลยแล้วกันเนาะใครทำไม่ได้ก็ ทำตามครูได้นะครับนะไม่เป็นไรถือว่าเรายังเริ่มต้นอยู่เนาะ อ่ะกิจกรรมเขาบอกว่าการแต่งตัวไปโรงเรียนเนี่ยของนักเรียนเนี่ยมีขั้นตอนย่อยๆอะไรบ้างนะครับเขาให้นักเรียนทำไมลูกเขียนอะไร เขียนหรืออะไรลูกวาด ภาพใช่ไหมขั้นตอนการแต่งตัวเป็นภาพความคิดเอ๊ะมันเป็นยังไงภาพความคิดนะครับอ่ะทำตามครูก็ได้นะครับเนาะภาพความคิดมันเป็นยังไงนะนะครับ อ่ะเรามาดูรูปตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมว่า ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยจะมีการ แต่งตัวที่เหมือนกันไหมเออจะมีขั้นตอนที่เหมือนกันไหมอ่าบางคนก็อาจจะตอบว่าเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้นะครับบางคนอาจจะว่าเหมือนกันเพราะว่าใส่ ใส่ ชุดเหมือนกันถูกไหมแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าอ่าไม่เหมือนกันครับครูพอดีผู้หญิงใส่กระโปรงถูกไหม แต่ผู้ชายทำไมลูกใส่กางเกงแล้วทำไมสังเกตดูว่าผู้ชายเอาอะไรเข้าข้างในกางเกงลูก อืมเอาอะไรเสื้อใช่ไหมใส่ในกางเกงใช่ไหมอืมใส่ในกางเกงแต่ผู้หญิงเขาเอาใส่ในกางเกงไหม ไม่ใส่ดังนั้นผู้หญิงเขาต้องใส่ เข็มขัดไหมลูกใส่ไหมใส่เข็มขัดไหมเออก็ไม่ต้องใส่เขาอาจจะมีขั้นตอนทำไมลูก ที่แตกต่างไปจากของผู้ชายใช่ไหมของผู้ชายอ่ะ ลองมาทำกันดีกว่าคุณจะมาเฉลยนะครับเนาะ อ่าเขาเขาบอกว่ายังไงนะให้ นักเรียนทำไมลูกวาดใช่ไหม วาดภาพหรือเขียนใช่ไหมลูกเป็น ภาพความคิดใช่ไหมอ่าทำตามครูเลยนะครับเป็นแบบนี้นะภาพความคิดในของวิชานี้จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็คือ มีคำว่าเริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นถูกไหม เริ่มต้นนะครับเขียนตามครูเลยก็ได้นะลูกเริ่มต้นนะครับ ก็ใครยังเขียนไม่ถนัดนะครับก็ ให้ผู้ปกครองเนาะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะครับเนาะเพราะว่าเรายังเขียน ไม่ถนัดนะยังไม่เก่งนะครับแต่ครูเชื่อว่าถ้าเราเรียนฝึกไปเนี่ยก็ ทำไมลูกก็จะเก่งใช่ไหมพอเราขึ้นไปป สองป สามแล้วก็จะเขียนได้คล่องขึ้นนะครับเนาะอ่าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นโทษครูเขียนผิดอ่าเริ่มต้นนะครับแล้วทำเครื่องหมายวงรีอย่างนี้วงรีอย่างนี้อ่าวงรีวงกลมมาหน่อย อ่ะครูอาจจะวาดไม่ค่อยจะแป๊บนึง อ่ะ วาดวงรีแบบนี้นะครับเริ่มต้นแล้วก็ ทำลูกศรลงมาอย่างนี้ อ่า เริ่มต้นนะครับจากนั้นเราก็มาดูว่า สมมุติว่าครูขอเป็น อ่าของผู้ชายก่อนละกันเนาะของผู้หญิงเดี๋ยวให้ เราไปลองอ่าทำเองนะครับของผู้หญิงนะใครเป็นผู้หญิงก็ทำของผู้หญิงก็ได้นะครับหรือใครอยากทำของผู้ชายก็ได้นะครูไม่ว่าอะไรทำของ เพศไหนก็ได้นะครับเนาะแต่ครูจะขอยกตัวอย่างของผู้ชายก่อนนะครับเนาะอ่ะนักเรียนมาดูผู้ชายสิเมื่อเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาแต่งตัวเนี่ย เราต้องใส่อะไรเป็นอันดับแรกลูกเออเราต้องใส่อะไร ใส่อะไรลูกใส่กางเกงอะไร เออกางเกงในใช่ไหม เขียนไป กางเกงใน อืม อ่าพอวาดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนนะครับตีกรอบสี่เหลี่ยมให้กางเกงในนะครับกางเกงในอย่างนี้ ตีกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ลูกอ่า จากนั้นก็วาดลูกศรลงมานะครับวาดลูกศรลงมา อ่ะจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรอีกใส่กางเกงในเสร็จทำอะไรต่อ เราก็ต้องใส่อะไรลูก บางคนก็อาจจะใส่เสื้อกล้ามใช่ไหมแต่บางคนก็อาจจะไม่ใส่นะครับในที่นี้ครูก็ เอาเป็นว่าใส่แล้วกันเนาะอ่า ใส่อะไรใส่เสื้อ กล้ามนะลองคิดภาพนะเวลาเราแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับใส่เสื้อกล้ามไหนหรือสวมเสื้อกล้ามใช่ไหมอันสวม เสื้อ กล้ามนะครับกล้าม อ่าสวมเสื้อกล้ามจากนั้นก็ทำให้ลูกตีกรอบอะไรสี่เหลี่ยมให้มันนะครับตีกรอบสี่เหลี่ยมให้มันนิดนึง อ่าอย่างนี้จากนั้นก็วาดอะไรต่อลงมา วาดลูกศรลงมาใช่ไหมใส่เสื้อกล้ามเสร็จแล้วใส่อะไรต่อดี จากนั้นเราก็ใส่อะไรครับใส่กางเกงก่อนได้ไหม อืมใส่กางเกงก่อนได้ไหม ก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องใส่อะไรก่อนใส่ชุดนักเรียนก่อนเพราะว่าเราต้องเอาชุดนักเรียนเข้าใส่ในกางเกงใช่ไหมไม่ได้เอาออกมานอกกางเกงถูกไหมครับก็คือสวมอะไร สวม ชุดอะไรลูก อืมชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียน อ่าจากนั้นก็ทำไมลูกวาดอะไรสีอะไร วาดสี่เหลี่ยมให้มันนะวาดสี่เหลี่ยมให้มัน จากนั้นก็วาดรูปอะไรซ้อนรูปอะไรลงมา ลูกศรลงมาใช่ไหม จากนั้นสวมชุดนักเรียนเสร็จแล้ว อะไรต่อครับอะไรต่อเอ่ย ก็ต้องสวมอะไรสวมรองเท้าเลยได้ไหมเอ๊ะแปลกๆใช่ไหมหรือจะสวมถุงเท้าก่อน ก็ไม่ใช่ต้องสวมอะไรก่อนครับสวมกางเกงอะไรครับเออสวมกางเกงนักเรียนใช่ไหม อืมสวมกางเกงนักเรียน อ่า จากนั้นเราก็ตีกรอบให้มันหน่อยเนาะ อ่าแบบนี้นะครับแบบนี้ อ่าสวมกางเกงนักเรียนจากนั้นก็วาดลูกศรลงมาเหมือนเดิมเป็นขั้นตอนไหมครับเห็นไหมว่ามันเริ่มจากอะไรลูกเริ่มจากด้านบนลงไปหาด้านล่างใช่ไหมสังเกตนะลูกศรชี้ลงมาเห็นไหมครับ อ่าจากนั้น สวมกางเกงเรียนเสร็จแล้วก็สวมไปต่อเอ่ยสวมอะไรนะสวมกางเกงเสร็จแล้ว ก็ต้องสวมอะไรตรงนี้อะไรครับเป็นเส้นๆเขาเรียกว่าอะไรเข็มอะไร เข็ม ขัดใช่ไหมเข็มขัดอ่ะเข็มขัดถูกต้อง สวมเข็มขัดใช่ไหมสวมเข็มขัดจากนั้นก็ตีกรอบให้ เหมือนเดิมใช่ไหมกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม อ่าจากนั้นก็วาดลูกศรลงมา ตึ้งใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วสวมกางเกงเสร็จแล้ว อะไรต่อเอ่ย สวมกางเกงเสร็จแล้วถูกไหมด้านบนเสร็จหรือยังลูกด้านบนเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหมแต่มันเหลืออะไรครับเหลือตรงนี้ใช่ไหมคือสวมอะไรก่อนดีระหว่าง ถุงเท้ากับรองเท้าสวมอะไรก่อนดี อืมก็ต้องสวมอะไรครับถุงเท้าก่อนใช่ไหม สวมถุงเท้านะลูกสวมถุงเท้า ฝึกเขียนนะครับเนาะใครยังไม่คล่องเขียนนะครับเรายังไงเราก็ต้องได้เขียนอยู่แล้วนะครับเราไม่ฝึกวันนี้เราก็จะไม่เก่งนะครับเนาะ อ่ะ สวมถุงเท้าสวมถุงเท้านะครับเหมือนเดิมสวมเขียนเสร็จปุ๊บก็ตีกรอบให้มันสี่เหลี่ยมให้มันเนาะกรอบสี่เหลี่ยมนะครับอย่าเอาวงกลมนะผมไม่ให้นะ อ่าวาดลูกศรลงมาถูกไหม สวมถุงเท้าเสร็จแล้วนะครับสวมถุงเท้าเสร็จแล้วก็ต้องสวมสุดท้ายอะไรเป็นอย่างสุดท้ายลูก รองอะไรอ่ารองเท้านั่นเองเป็นอย่างสุดท้ายไปโรงเรียนได้หรือยังอืมไปได้เลยนะครับเนาะ สวมรองเท้า อืมสวมรองเท้า นี่จบหรือยังเอ่ย จบแล้วใช่ไหมจากนั้น ครูยังให้วาดลูกศรอยู่นะครับอ่าวาดลูกศรมา เห็นไหมสังเกตไหมว่าเราเริ่มต้นใช่ไหม อ่ะครูถามหน่อยสิเริ่มต้นก็ต้องมีจุดอะไรลูกเออก็ต้องมี จุดจบใช่ไหมครับมีเริ่มต้นต้องมีจบใช่ไหมครับอ่าผมเขียนไปว่า จบนะลูกจออกบอจบนะครับแล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ยวงอะไร วงรีนะไม่ใช่วงกลมนะครับ วงรีวงรี อ่าจบแบบนี้เห็นไหมครับว่ามันเริ่มต้นนะครับ ด้วยอะไรลูกมันเริ่มต้นใช่ไหม มันเริ่มต้นถูกไหม แล้วก็มาจบตรงนี้เห็นไหมครับว่ากรอบเหมือนกันไหมมันวงรีเหมือนกันถูกไหมดังนั้นเริ่มต้นกับจบจะมีเป็นลักษณะวงรีถูกไหมแต่ขั้นตอนต่างๆหนูสังเกตไหมลูกขั้นตอนต่างๆเนี่ยเครื่องหมายอะไร สี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยมอ่ะเรามาดูกันอีกรอบนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้น เราทำอะไรเป็นอันดับแรกลูกก็คือ สวมอะไรอ่าสวมกางเกง ในถูกไหมจากนั้น มาทำไมอีกลูกลงมาปุ๊บมาก็คือสวมเสื้อ กล้ามจากนั้นก็มาสวมชุดนักเรียนจากนั้นก็มาสวมกางเกงจากนั้นก็มาสวมอะไรครับเข็มขัด จากนั้นก็มาสวมอะไร ถุงเท้าและสุดท้ายก็เป็นสวม รองเท้านั่นเองนะครับง่ายไหมครับอ่ะใครยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็ทำได้เลยนะทำลงสมุดได้เลยนะครับวันนี้ครูมาเฉลยให้นักเรียนนะครับใคร ใครอาจจะไม่เหมือนครูก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรนะครับใครเป็นผู้หญิงก็อาจจะมี ขั้นตอนก่อนหลังที่ไม่เหมือนกันนะครับใครเป็นผู้หญิงก็ทำของผู้หญิงก็ได้นะครับเนาะ แนะนำว่าให้ทำเป็นของใครของมันดีกว่านะครับอย่างเช่นเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องทำของผู้หญิงเราจะได้นึกภาพออกง่ายกว่านะครับเกิดเราไปทำของผู้ชายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอ๊ะไม่มั่นใจใช่ไหมว่าเอ๊ะใส่อันไหนก่อนใช่ไหมครับอย่างอย่างที่ครูบอกไว้เมื่อข้างต้นใช่ไหมว่าผู้หญิงกับผู้ชายนะครับใส่อะไรลูกใส่ชุดมันไม่เหมือนกันถูกไหมผู้หญิงเอาเสื้อออกข้างนอกผู้ชายเอาเสื้อใส่ในกางเกงถูกไหมครับโอเคนะใครจดไม่ทันก็หยุดวิดีโอนี้ไว้ได้นะครับครูจะไปเข้าเนื้อหาต่อไปแล้วนะครับโอเคไหม เรามาจบกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง กันแล้วนะครับอ๋อยังไม่จบนะครับอ่า จะสังเกตไหมว่าเขามีคำถาม อ่า คำถามท้ายกิจกรรมถูกไหมครับว่าเขาถามว่าอะไรลูก เขาถามว่าในอะไรลูกในระหว่างขั้นตอนการแต่งตัวเนี่ย นักเรียนพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ เออ เราพบปัญหาอะไรบ้างไหมตอนเราแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับก็ให้นักเรียนเขียนลงมา เขียนตรงนี้ก็ได้อ่ะเขียนตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ปัญหาที่พบนักเรียนพบอะไรบ้างก็เขียนลงมาเลยนะครับ อ่ะอาจจะเขียนว่าปัญหาที่พบก็ได้ สั้นๆเนาะเผื่อเราเขียนยาว เดี๋ยวมันจะเยอะ ปัญหาที่พบ มีอะไรบ้างก็เขียนไปเลยนะครับบางคนอาจจะมีหนึ่งอย่างสองอย่างก็ เขียนได้เลยนะครับ อ่ะ นี่ มีหนึ่งก็ได้มีสองก็ได้มีสามก็ดีนะครับเก่งมากเนาะใครเขียนเยอะก็ได้เลยนะครับว่าบางคนอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ บางคนอาจจะแต่งตัวช้าหรืออะไรลูก ใส่เข็มขัดยากถูกไหมผูกเชือกรองเท้าไม่เป็น อะไรอีกล่ะ อ่าอาจจะเป็นกางเกงใช่ไหมลูกหลวมไปคับไปก็ได้นะครับไม่ว่าอ่าลองใส่มาก่อนเนาะพบปัญหาอะไรก็เขียนลงไปนะครับง่ายไหมอืมไม่ยากไม่ยาก อ่ะเรามาดู เนื้อหาต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ครูมีอ่า รูปให้ดูนะครับว่าเอ๊ะ นักเรียนเคยสังเกตไหมว่านาฬิกาเนี่ยเราใช้ทำอะไรได้บ้าง อือ นาฬิกาเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างลูกก็คือใช้อย่างแรกคือต้องใช้อะไรเราดูนาฬิกาเราดูอะไรเออก็ต้องใช้นาฬิกาในการดูเวลาถูกไหมดังนั้นนาฬิกา นาฬิกาทำหน้าที่บอกอะไร บอกเวลาถูกไหมบอกเวลาถูกไหมครับจากนั้นใครมีนาฬิกาข้อมือบ้างแบบนี้แบบนี้มีไหม เออมันสามารถใช้จับอะไรได้ เวลาเราวิ่งแข่งกับเพื่อนเงี้ยเราใช้จับอะไร จับเวลาได้ถูกไหมว่าใครถึงก่อนใครถึงที่ หลังถูกไหมครับโอเคนะ จากนั้นใครเคยใช้นาฬิกาอย่างอื่นไหมอย่างเช่นเราตื่นเช้ามาเราใช้เราใช้นาฬิกาทำอะไรลูก ใช้นาฬิกาในการอะไรครับปลุกใช่ไหมปลุกเพื่อตื่นไปไปไหนลูก ปลุกตื่นไปโรงเรียนนะครับปลุกตื่นไปโรงเรียนถูกไหม อืม โอเค อ่าจากนั้นนะครับเราก็มาดูนาฬิกา ในแบบต่างๆเนาะแบบนี้เขาเรียกว่านาฬิกาอะไรเอ่ย นาฬิกาลูกที่ใช้ติดผนังหรือนาฬิกา แขวนนั่นเองครับนาฬิกาแขวนเนาะรูปต่อไปนะครับนาฬิกาอะไรเอ่ยเป็นรูปร่างแบบนี้เขาเอาไปตั้งบนไหน ตั้งบนไหนลูกนาฬิกาแบบนี้ตั้งบนไหน อ่าเขาเรียกว่านาฬิกาตั้ง อะไร ตั้งโต๊ะอ่านาฬิกาตั้งโต๊ะลูกเก่งมากนะครับต่อไปอันเนี้ย นาฬิกาอะไร มีกระดิ่งตรงนี้ด้วย นาฬิกาลูกใช้อะไรใช้ปลุกใช่ไหมใช้เราปลุกตื่นนอนที่เป็นนาฬิกาปลุกนั่นเองเห็นไหมว่า นาฬิกามีหลายชนิดนะครับมีหลายรูปแบบถูกไหมไปหน้าต่อไปเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะ จากนั้นก็เข้าสู่กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง อีกแล้วนะครับกิจกรรมต่อกันเลยเนาะกิจกรรม หนึ่งจุดสอง มีชื่อว่าเรียนรู้ปัญหานะครับเนาะเรียนรู้ปัญหาก็เหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนเนาะป หนึ่ง นะครับ ทำนะครับกิจกรรม หนึ่งจุดสอง คือกิจกรรมเรียนรู้ ปัญหานะครับเนาะข้อหนึ่งนะครับอ่ะครูมาจะอธิบายให้ฟังแล้วให้นักเรียนไปทำนะครับข้อหนึ่งนักเรียนลองคิดแล้วบอกประโยชน์ของรถอ่า ให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่งไปเลยนะ เขียนข้อหนึ่งไปลงในสมุดเลยนะครับเนาะในสมุดเลย จากนั้นนะครับก็มาวาดเลยนะครับมาวาดตรงนี้นะครับต่อจากที่เราเขียนโจทย์เลยนะ ก็คือประโยชน์ของรถยนต์เนาะสมมติอ่ะครูทำให้ดูก็ได้ครับ อ่า เขียนกลางหน้ากระดาษไปว่ากิจกรรม ครับกิจกรรม กิจกรรมหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองนะครับกิจกรรมที่หนึ่งจุดสอง ก็คืออะไรครับเรียนรู้ปัญหา อ่าจากนั้นก็ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง อ่าอ่ะไม่ต้องเขียนโจทย์ก็ได้หรือใครจะเขียนก็ได้นะครับแต่ให้เขียนว่าข้ออะไรด้วยนะครับนะข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่านักเรียนลองคิดแล้วบอกประโยชน์ของรถมานะครับอ่า ก็ก็เขียนตามเขาเลยเนาะเป็นแบบรูปแบบแผนผังความคิดแบบนี้นะครับเนาะประโยชน์ของรถยนต์ประโยชน์ของรถยนต์ เขียนไปเลยประโยชน์ ของ รถใช่ไหม จากนั้นก็วาดวงกลมลงไป แบบนี้นะครับแบบนี้ จากนั้นก็ วาดอะไรลูกเส้นออกมาใช่ไหมวาดลูกศรออกมาก็ได้นะครับกี่วงกลมเอ่ยทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดห้าวงกลม แล้วก็ แยกออกมาเลยห้าวงกลม อ่า ห้าวงกลม จากนั้นนักเรียนก็บอกประโยชน์ของรถว่ามีอะไรบ้างอาจจะเป็นอ่าอ่ะรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้รถยนต์ก็ได้ถูกไหมรถไฟก็ได้ถูกไหมครับอ่ะ ประโยชน์ของรถมีอะไรบ้างอ่าลองครูจะทำมา ตัวอย่างหนึ่งข้อแล้วกันเนาะอ่ะประโยชน์ของรถเราก็ลองนึกเอ๊ะ รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์มีประโยชน์อย่างไรเนาะอืม อ่ะ เราเวลาเราจะไปที่ไหนที่สักที่หนึ่งเนี่ย ถูกไหมเราจะใช้รถในการเดินอะไรลูกในการเดินทางถูกไหม ถ้าเราเดินเท้าไปไม่ใช้รถจะเกิดอะไรขึ้น เออ มันจะถึงที่หมายไปยังไงลูก จะถึงที่หมายเร็วหรือช้าถ้าเราเดินก็คือถึงที่หมายช้าใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ทำไมลูก ก็จะเดินทางถึงที่หมายได้รวดเร็วไหม อืมจากนั้นเราก็ประโยชน์ของข้อแรกของรถยนต์คืออะไรลูกก็คือใช้อะไรลูก ใช้เดินอะไร ใช้เดิน ทางใช่ไหม อ่า ใช้เดินทางถูกไหมฮะ เดินทาง อืมใช้เดินทาง ข้อที่สองเรียนอาจจะว่าเออลองคิดดูซิมีอะไรอีกนอกจากใช้เดินทางแล้วก็อาจจะใช้อะไรลูกเวลาเราฝนตกเราเปียกไหมถ้าเราอยู่ในรถยนต์อ่า ลองคิดดูแล้วกันครูใบให้เนาะ อ่ะโอเคนะครับข้อหนึ่งมีประมาณนี้ ต่อไปข้อสอง ไม่รู้จดข้อสองก่อนเนาะ อ๋อยังไม่จบนะครับเขาเขาก็มีคำถาม ชวนคิดมาว่าหากไม่มีรถจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นอืมอันนี้ลองตอบมานะครับหากไม่มี รถจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นอ่ะลองตอบในใจก็ได้นะครับลองตอบในใจก็ได้ไม่ต้องเขียนลงแบบฝึกหัดก็ได้นะไม่ต้องเขียนลงสมุดนะครับหากเราไม่มีรถ เราจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเออลองคิดดูสิอืมเราไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์เลย เราจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ต่อไปข้อสองนะครับข้อสอง การเดินทางไปโรงเรียนมีหลายวิธีถูกไหมนักเรียนบอกข้อดีข้อเสียของการเดินทางแต่ละวิธี อืมบอกข้อเสียข้อดีข้อเสียของการเดินทางแต่ละวิธีอ๋อเขามีวิธีการเดินทางมาให้ใช่ไหมลูกก็คือมีอยู่กี่อันเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่แล้วก็ห้าถูกไหมมีอยู่ห้าวิธีถูกไหมวิธีแรกนักเรียนก็อ่านนะลูกอ่าน จดไปนะครับอ่าข้อหนึ่งเดินทางไปโรงเรียนคนเดียวอืม ข้อดีหรือข้อเออมีข้อดียังไงลูกเขาให้บอกข้อดีหรือข้อเสียอ่า ข้อดีก็คืออะไรลูกเดินทางไปเรียนคนเดียว ก็คืออะไรลูก สะดวกใช่ไหมก็คือไม่ต้องรอเพื่อนถูกไหมเกิดสมมติว่าเพื่อน ยังไม่ เสร็จเรียบร้อยเราต้องรอเพื่อนไหมถือว่าถ้าเราไปกับเพื่อนเราก็ต้องรอเพื่อนเราอาจจะไปโรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนสายถูกไหมสะดวกรวดเร็ว อ้าวแล้วข้อเสียล่ะมีหรือเปล่านะครับมีไหมข้อเสีย เออข้อเสียก็คือ เอออาจจะทำให้ลูก ความอะไรเวลาเราเดินที่ไหนคนเดียว ก็คือเราอาจจะเจอใครคนแปลกหน้าใช่ไหม เราอาจจะโดนอะไรเนี่ยเออเราอาจจะโดนลักพาตัวไปก็ได้ถูกไหมมันเกี่ยวข้องกับความอะไรเรียกความปลอดอะไร ความปลอดภัยนั่นเองไหมลูกความปลอดภัยน้อยใช่ไหม ความปลอดภัยน้อย ความปลอดภัยน้อยนะครับโอเค อ่ะข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าให้นักเรียนไปทำเองนะครับเนาะโอเคไหม นะครับไปทำเองนะไม่ยากไม่ยาก อาจจะเขียนเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ครูคิดว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับฝึกเขียนนะฝึกเขียนครับเขียนตารางนี้วาดตารางนี้ลงสมุดไปนะครับเนาะให้ผู้ปกครองช่วยนะครับก็รบกวนให้ผู้ปกครองพ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับช่วยเด็กๆด้วยนะครับเนาะ อ่าเขามีคำถามชวนคิดอีกแหละอันนี้ไม่ต้องเขียนลงสมุดก็ได้นะครับแต่ให้นักเรียนลองคิด คิด ในใจนะครับว่าเอ๊ะการเดินทางไปโรงเรียนเนี่ย โดยวิธีใดนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดของนักเรียนแล้วก็เพราะเหตุใดนะครับคือเขาให้เขาให้เลือกห้าวิธีเนี่ยนะครับ ห้าวิธีเนี่ยว่าวิธีไหน ที่มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนแต่ละคนอาจจะตอบไม่เหมือนกันก็ได้นะครับลองตอบในใจดูก็ได้เนาะลองตอบในใจดูเดี๋ยวครูไว้มีโอกาสจะมาถามนักเรียนในห้องเรียนแล้วกันเนาะว่าเอ๊ะเราเลือกวิธีไหนนะครับว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับแล้วก็เพราะเหตุใดด้วยนะเพราะเหตุใดด้วยเตรียมไว้ในใจได้เลยนะครับเดี๋ยวครูอาจจะสุ่มนะครับสุ่มถามก็ได้ในถ้าเราเปิดเทอมแล้วนะครับเนาะอาจจะสุ่มในห้องเรียนมาถามอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะอย่าลืมนะตอบไว้ในใจด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมนะ โอเคนะครับไปต่อไปอ๋อ สำหรับวันนี้ครูขอพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ ส่วนหัวข้อต่อไปนะครับบทต่อไปเราจะ เรียนเรื่องวิธีการแก้ปัญหาแล้วนะครับพอเราเจอปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำไมลูกเราก็ต้องมา แก้ปัญหาถูกไหม ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราไม่แก้ เออ มันจะยังไงล่ะมันจะสำลิดผลไหมลูก มันจะเราจะประสบความสำเร็จไหมเออเราก็ต้องแก้ไขปัญหาให้เมื่อเราเจอปัญหานะครับโอเคนะในวันนี้นะครับก็นักเรียนป .หนึ่ง ครูก็ให้แบบฝึกหัดไปนะครับ อยู่หนึ่งกิจกรรมไว้อยู่หนึ่งกิจกรรมนะครับ โอเคนะหวังว่าคงจะไม่เยอะเกินไปนะครับหัดฝึกเขียนนะลูกป .หนึ่ง เนี่ยต้องรู้จักฝึกเขียนเยอะๆนะครับถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะไม่เก่งเราก็จะเขียนไม่เก่งพอปโตขึ้นไปป .สอง ปุ๊บเกิดเราเขียน ไม่เก่งไม่เท่าเพื่อนเนี่ยเราก็จะทำงานเสร็จช้าลงนะครับงั้นก็พยายามนะครับพยายาม ความพยายามเนี่ย ทำไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จเองนะครับถ้าเราฝึกฝนเยอะๆก็ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือได้นะครับจับมือได้นะคุณไม่ว่านะครับขอให้เขียนเยอะๆด้วยตนเองนะครับจะสวยหรือไม่สวยก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวค่อยมาฝึก ในภายหลังได้นะครับเรื่องความสวยงามเนาะโอเคในวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ